เรื่องเด็ดตลอวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมขึ้นมาเหนือค่ะ พามากินลาบเหนืออร่อยอร่อยกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลาบขมป้าเรียนค่ะ อยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ร้านนี้นะคะเขาจะอยู่ติดกับถนนเชียงใหม่พร้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรามาจากตัวเมืองเชียงใหม่จะขึ้นพร้าวเนี่ยก็จะผ่านร้านนี้ได้นะคะ ที่สำคัญคือเป็นร้านที่ทีมงานเวลาที่เรามาถ่ายทำที่อำเภอพร้าวนะคะ ไม่ว่าจะไปตามอำเภอจานหรือว่าเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรนะคะ เราแวะกินกันบ่อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานบอกพี่โนต้องมาชิมร้านนี้ลาบนี่เด็ดจริงเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับป้าเรียนกันป้าเรียนก็จะเป็นเจ้าของร้านด้วย แล้วก็เป็นคนที่จะปรุงเมนูลาบเป็นหลักด้วยค่ะไป ป้าเรียนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านลาบที่ทีมงานอมรินทร์ของเราติดอกติดใจนักหนา มาบ่อยไหมแม่ ทีมงานพวกหนู
มา ค่ะ เคย แม่จำได้ว่ามาถ่ายแมงข้อตอกค่ะ
อ๋อตอนนั้นมาถ่ายตามอำเภอจานใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เราเน้นเป็นลาบเหนือถูกไหมจ๊ะ
ลาบเหนือค่ะ
ลาบเหนือขายจริงๆก็คือมีทั้งแบบก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้ด้วย
มีค่ะ มีหลาย
แต่ที่
ๆอย่าง
เด่นๆเราก็จะเป็นลาบ
ค่ะ
เนาะแม่เรียนขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ขายมา ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีเขาบอกว่าลาบเราอะหอม
ค่ะ
คือมีความแบบเฉพาะอะไรเป็นพิเศษไหมแม่
แม่ทำเองหมดเลย เครื่องเทศแม่ก็ซื้อมาเป็นอย่าง ๆ แล้วก็เอามาใส่เตาอบ
อ่า พริก
ใส่เตาอบ
พริกลาบทำเอง
พริกก็ทำเองค่ะ
อืมมีอะไรให้เลือกบ้างคะเช่นถ้าลาบก็จะเป็นแบบลาบหมูลาบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่แม่เรียน
ลาบหมู ลาบเนื้อ ถ้าเป็นลาบเนื้อนี่ทำเป็นลาบอีสานก็ได้
อ่า
ลาบคน คนอีสานมาเที่ยว
ค่ะ
เราก็ทำให้ได้
ถ้าลาบอีสานกับลาบเหนือความต่างมันคืออะไรแม่
ลาบอีสานไม่เอาเครื่องเทศ
อ่าไม่ต้องใส่เครื่องเทศก็คือพวกมะแขวนอะไรไม่มีกลิ่นพวกนั้น
ไม่มีกลิ่นแต่มีข้าวคั่ว
ค่ะ แต่มีข้าวคั่วอ่าแต่ถ้าลาบเหนือนี่ต้องมีเครื่องเทศแบบทางเหนือด้วย
ค่ะ
เนาะที่เด็ดจะมีลาบนะคะคุณผู้ชมมีลาบแล้วก็มีพวกต้มแซ่บใช่ไหม
มีต้มแซ่บ ต้มแซ่บเอ็นแก้ว
อ่า
ต้มขมแกงอ่อม
อืม ค่ะ
แล้วก็จำพวกหมูก็มีลาบหมู
หนูกลืนน้ำลายแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> แหนม
มี มีแหนม แหนม แหนมนี่แม่จะทำเป็นแหนมสันคอนะ
เอาอะไรดีอะแม่
<chuckles>
<laughs> เอาลาบอะไรดีเอาลาบอะไรดีแม่แต่หนูกินสุกนะ
ลาบหมู ลาบหมูสุกก็ได้ ลาบเนื้อสุกก็ได้
เป็นลาบคั่วไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าลาบคั่วเอาลาบคั่วดีกว่าเนาะแล้วก็ต้มแซ่บ
อา ลาบ ต้มแซ่บมี
จ้ะ
ต้มแซ่บหมูก็มี
เอ็นแก้ว
เนื้อเอ็นแก้วได้
เอ็นแก้วจ้ะ
ได้ เอ เรียบร้อยนะ
ลาบคั่วของเรามาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นลาบหมูคั่ว แล้วก็จะมีต้มแซ่บเอ็นแก้วนะคะ มีเนื้อแดดเดียวน่ากินมาก อันนี้เป็นแหนมสันคอหมูทอดนะคะ น่ากินเหมือนกัน แล้วก็ไส้อั่ว อันนี้ทำเองแม่เขาทำเอง แล้วก็เวลาเขาเสิร์ฟนะคะ จะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักพื้นบ้านตามฤดูกาล คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่นิยมกินกับลาบทางเหนือ อย่างเช่นพวกข้าวตอง ใบหูเสือ แล้วก็จะมีพวกสะระแหน่ ใบมะกอกอะไรแบบนี้นะคะ หลากหลายเลยแต่ผักเยอะนะ ผักนี่ขอเพิ่มได้ แล้วก็อีกอันนึง นี่อันนี้ ชึบ อันนี้เนี่ยไว้กินกับลาบเหนือ ก็คือจะเป็นเหมือนกับพริกดองค่ะ แต่ว่าเขาจะดองกับน้ำปลาเนาะ มีพริก มีมะแขว่น แล้วก็จะมีลูกข่า เอามาดองกับน้ำปลาไว้กินกับตัวลาบลาบคั่วเข้ากันนะ ลาบที่สั่งมาเนี่ยเราสั่งเป็นลาบคั่วหมูนะคะ นอกจากจะมีเครื่องมีหอมมีอะไรที่แม่เขาคลุกลงไปแล้วเนี่ย มีหอมเจียวที่แบบเจียวแล้วโปะมาข้างบนด้วย อย่างไส้แม่เขาจะทำสุกไว้แล้ว แล้วก็เอามาคั่วซ้ำนะคะ นี่แบบนี้เลย โอ้โห กลิ่นหอมมาก กลิ่นแบบ คือโนเป็นคนชอบกินมะแขว่นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลาบเหนือเนี่ยเขาต้องใส่อยู่แล้ว และกลิ่นคือหอมมากๆ อืม อืม ตามด้วยใบหูเสือ อือหือ อร่อย ใบมันปู ลาบคั่วอร่อยมาก คือเผ็ด หอม แล้วก็เค็มนิดๆค่ะ เค็มนิดๆ ลาบคั่วอร่อยมาก แล้วกินกับผักนะคะ อือหือ แจ่มมาก ลองอันนี้ด้วย เขาบอกว่าต้องกินกับลาบคั่ว ก็คืออันนี้จะเป็นตัวมะแขว่นดองนะคะตัวลาบคั่วเนี่ยเขาหอมมะแขว่นอยู่แล้ว แล้วก็จะมีเครื่องเทศต่างๆที่แม่เขาจะทำเอาไว้ใช่ไหมคะ แต่พอเรากินกับมะแขว่นที่ดองน้ำปลา อันนี้เนี่ยมันจะได้รสชาติที่เค็มๆ แล้วก็เนื้อมะแขว่นจะกรอบๆแตกๆ แล้วก็หอม อร่อยมากเข้ากันมาก หรือถ้าใครชอบพริกก็จะเป็นพริกดองได้ก็เติมเผ็ดเข้าไปอีก แต่ที่แม่เขาทำมาอันนี้เป็นเผ็ดเค็มกำลังดี อร่อยมาก ลาบคั่วเด็ดเลย ต้มแซ่บเอ็นแก้ว แล้วคือให้มาเยอะมากนะคะหอมมาก หืม กลิ่นแบบ เป็นกลิ่นต้มแซ่บเอ็นอะเป็นกลิ่นนี้เลยอะ จัดจ้านมาก ตัวเอ็นนี่คือนุ่มเด้งนะคะ และตัวต้มแซ่บอะเปรี้ยว เปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด แหนม จานนี้เนี่ยเขาบอกว่าใครมาก็ต้องลอง เป็นแหนมสันคอ เสิร์ฟมาพร้อมกับพริกที่เขาจะเหมือนทอดมาในน้ำมันนิดนึง เป็นพริกสดนี่แหละ เป็นพริกขี้หนูนี่แหละ เอามาทอดในน้ำมันเนาะ แล้วก็เสิร์ฟเอ่อเป็นพริกสดมาด้วย อร่อยแม่ <laughs> แม่มองอยู่ อร่อยจริง อร่อยทุกอย่างเลย ลองกินกับพริกทอดค่ะ กินกับพริกอันเนี้ย อร่อยมาก มันเป็นพริกที่แบบโดนทอดด้วยน้ำมันร้อนๆสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ แล้วมันจะนุ่มๆเผ็ดๆอ่ะ อร่อยมากเลย ตัวแหนมอ่ะ มันไม่ได้ไม่ได้ทอดจนแบบว่าแห้งแข็งเกินไปอ่ะ เปรี้ยวเค็มกำลังดีค่ะ ดับความเผ็ดร้อนของเราด้วยนี่ค่ะ เนื้อแดดเดียวทอด เสิร์ฟมาพร้อมกับมะเขือเทศสดหั่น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 มานี้ให้กินคู่กัน โอ้ยหอมมาก เนื้อแดดเดียวอันนี้เด็กๆทานได้ค่ะ รสชาติจะออกหวานๆหน่อย ไม่ได้หวานถึงขนาดแบบหมูหวานหรือเนื้อหวานนะคะ แต่ว่าจะมีรสชาติออกหวานๆนิดๆ เค็มน้อยเดียว มาไส้อั่วบ้างนะคะ นี่ไส้อั่วแม่เรียนทำเองนี่ไส้อั่วมีน้ำจิ้มมาด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวโนกินแบบไม่จิ้มก่อนไส้อั่วที่กินกับน้ำจิ้มนะคะ ไส้อั่วนะคะ อันนี้แม่เขาจะทำมาแบบไม่ได้เผ็ดมาก แต่ว่าเนื้อไส้อั่วมีความฉ่ำไม่ได้แห้งเกิน แล้วพอมากินกับน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มอ่ะมันเหมือนมันมีความแบบมะมีใส่มะขามเปียกอ่ะ มีความเปรี้ยวๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เผ็ดๆ เข้ากันเฉยเลย โนไม่เคยกินไส้อั่วกับน้ำจิ้มนะ แต่โนว่าพอจิ้มแล้วแบบอร่อยมันทำให้ลดความเลี่ยนของไส้อั่วลง เพราะว่าตัวไส้อั่วเนี่ยมันจะมีผสมพวกมันหมูด้วยใช่ไหมคะร้านนี้นะคะ คุณผู้ชมปักหมุดเอาไว้เลย เป็นอีกหนึ่งร้านที่เด็ดมาก แล้วโนจะบอกว่าราคาไม่แพงด้วยนะคะ ที่เราเห็นทุกจานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไส้อั่ว แหนมหมู ลาบคั่วนะคะ จะคั่วหมู คั่วเนื้อ คั่วควาย ราคาเดียวกันหมดก็คือ หกสิบ บาท หกสิบ บาท หกสิบ บาทเนาะ รวมถึงต้มแซ่บด้วย ต้มแซ่บเอ็นแก้วก็ หกสิบ บาท มีแค่เนื้อแดดเดียวที่ราคา แปดสิบ บาท ส่วนข้าวเหนียวก็คือ สิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ทุกจานคืออร่อยมากๆ รวมแล้ววันนี้โนกินไปประมาณ สามร้อยสามสิบ บาทนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายพวกแบบว่าซอยจุหรือว่าแบบ ลาบขมลาบดิบอะไรแบบนี้คือจริงๆทางนี้เขาก็มีหลายเมนูให้เลือกนะคะแต่ว่าวันนี้ที่โนสั่งมาเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่ทำสุกแล้วส่วนถ้าเกิดบางคนอาจจะแบบเอ้ยมาเที่ยวไม่ได้อยู่แถวนี้แต่ว่าติดใจรสชาติของลาบคั่วนะคะแม่เขามีพริกลาบจำหน่ายด้วยคือซื้อลองกลับไปทำเองที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าจะลองโทรถามดูก็ได้ว่าเราเอ่อสั่งซื้อส่งได้ไหมอะไรยังไงก็ลองคุยกับทางร้านดูตามเบอร์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้นะคะร้านนี้เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะคะถ้าใครจะ จี พี เอส มานะคะปักเลยร้านลาบขมเจเรียนประดู่นะคะอยู่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นอีกหนึ่งร้านที่โนว่าคุณผู้ชมมาแล้วติดใจเหมือนโนเหมือนทีมงานเราแน่นอนค่ะร้านนี้เด็ดจริงยกนิ้วให้เลยอร่อยด้วยถูกด้วย